สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งนะครับชายชลนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมท่าน ที่ส่วนผมนั่น อาจจะมีบัวหลายต้นก็จริงนะครับผมเนาะเผื่อผู้ใดที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากได้ชายชลแบบราคาเบาๆนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นขอแจ้งค่าจัดส่งนะครับผมว่ามีค่าจัดส่ง50 บาทเหมาๆนะครับ ไม่ว่าจะรับกี่กระถางก็แล้วแต่นะครับผมขอค่าจัดส่งแค่50 บาทเท่านั้นนะครับผม ก่อนอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ มา เอาเฉพาะชายชลก่อนนะครับผมทุกท่าน เนื่องจากต้นไม้นั้นมีหลากหลายอย่าง บางทีคลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับผมเนาะ ฉะนั้นผมจะเจาะจงสำหรับคลิปนี้นะครับมีชายชลมาแบ่งนะครับ นี่ครับ โปรโมชั่นกระถางแรกนะครับ อาจจะเป็นต้นน้อยๆก็จริงอยู่นะครับผมแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ต้นนี้นะครับผมให้ไปอยู่ที่70 บาทเท่านั้นนะครับ บวกค่าจัดส่ง50 บาทนั่นก็จะตกอยู่ที่120 บาทรวมส่งนั่นเองนะครับผมทุกท่าน กระถางที่1นะครับผ่านไปนะครับผม สำหรับต้นนี้นะครับผมเป็นกระถางที่2นะครับผม นี่ครับ จะให้ชมเด้อครับผมนี่ แต่ละใบของเขานะครับผมให้ดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจครับผม นี่ครับกระถางนี้ก็เอาไปอยู่ที่170นะครับผมทุกท่านกระถางที่2นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นกระถางที่3นะครับผม นี่ครับ กระถางที่3นี่นะครับผมเนาะผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับผม กระถางนี่ ป้ายออกมาหาบๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะกระถางนี่เอาไป150นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ พิมพ์ระบุกระถางมาก็ได้นะครับ กระถางต่อมานะครับกระถางที่4นะครับผม เป็นใบที่ ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับสีสดดีมากๆครับผมกระถางนี้นะครับ นี่ครับมี2ใบ1หลอดนะครับผมแล้วก็หลอดใหม่มาค่อนข้างที่จะแดงนะครับผม กระถางนี้170นะครับ กระถางที่4นะครับผม จะขยับไส้ขึ้นมานะครับผมใหญ่กว่าเดิมนะครับผมทุกท่านเผื่อใครอยากได้ไซส์กลางๆนะครับ นี่ครับกระถางนี้ค่อนข้างที่จะป้ายแดงดีนะครับผมทุกท่าน นี่ครับดูรายละเอียดแต่ละใบนะครับผมเนาะกระถางที่5นะครับผม นี่ครับ หลอดใหม่นะครับผมหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมเนาะนี่ ค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับผม นี่ครับตัวนี้นะครับ250นะครับผมเนาะ นี่ครับมีค่าจัดส่ง50 บาทก็จะเป็น300พอดีถ้วนๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ ดูกระถางอื่นๆต่อไปนะครับผม นี่ครับส่วนกระถางนี่นะครับผมก็จะเป็นไส้ขยับขึ้นมาอีกสักนิดนะครับผมเนาะ เป็นป้ายออกมาฮับๆสวยๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับดูรายละเอียดนะครับผม กระถางที่6นะครับผมเนาะกระถางที่6นั้นเอาไปอยู่ที่270นะครับผม นี่ครับสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาปิดท้ายกันนะครับผมอีกหนึ่งกระถางนะครับผมซึ่งเป็นกระถางใหญ่แล้วก็มีหัวนะครับ กระถางนี้จะให้ดูเปรียบเทียบดูได้เลยนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ชอบเป็นกระถางใหญ่ๆเป็นต้นใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่นะครับผม เป็นใบที่แข็งแรงนะครับอาจจะมีการป้ายที่ โบเยอะก็จริงนะครับผมเนาะแต่ว่าก็ มีความแข็งแรงแล้วก็มีหัวนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะปล่อยให้ราคาเบาๆนะครับผม ดูรายละเอียดใบนี้ก่อนนะครับผมเนาะ นี่ครับ ใบยอดของเขานะครับผมเนาะ นี่ครับกระถางนี้มีหัวนะครับผมเนาะกระถางนี้มีหัวเอาไปอยู่ที่340เท่านั้นนะครับผมทุกท่าน ถ้าผู้ใดรับกระถางใดก็ระบุมาให้ด้วยนะครับตั้งแต่กระถางที่1เริ่มต้นมาหรือว่าย้อนไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ ว่ามี กระถางไหนที่น่าสนใจนะครับผม ระบุมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์ไปนะครับผมหรือว่าให้เฟซ ให้ไลน์ไปก็ได้นะครับผมขอส่วนตัวมาได้เลยนะครับผมเนาะ สำหรับ คนที่อยากได้ต้นไม้อื่นนั่นเดี๋ยวผมจะแยกคลิปออกไปนะครับอันนี้ลองมา เปิดสัก 4-5 ต้น 6 ต้นเบิ่งก่อนนะครับผมเนาะเพื่อผู้ใดอยากได้ชายชลราคาเบาๆนะครับราคาโปรนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับโปรดติดตามไว้ด้วยครับผมเด้อจะมีต้นไม้อื่นๆนั่นมาแบ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดี